วงในพูดไม่หยุดว่าสัญญาใหม่ของ Blackpink โดยเฉพาะ lisa นั้นไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด YG อาจจะต้องทุ่มเงินจำนวนมหาศาลเพื่อดึงพวกเธอเอาไว้
You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도.
กราบสวัสดีคนไทยหัวใจลิลลี่ทุกคนครับผมนาย ARAICHANAL วันนี้มีข่าวความเคลื่อนไหวของ lisa และก็สมาชิก Blackpink ในการต่อสัญญาฉบับใหม่หลังจากสัญญาฉบับเดิมนั้นกำลังจะหมดลงในวันที่ 8 สิงหาคม 2023 ที่จะถึงนี้
Oh, that's amazing. That's great.
โดยเรื่องนี้นะครับเว็บไซต์ของเกาหลีใต้ได้ข้อมูลจากวงใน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 นั่นก็แสดงว่าข่าวลือนี้มีมูลความจริงอยู่เพราะอะไรก็ตามที่เป็นข่าวลือข่าวนั้นมักจะมีมูลความจริงโดยในเนื้อหานะครับของข่าวเกาหลีใต้นั้นระบุถึงความกังวลในการต่อสัญญาฉบับใหม่ของ Blackpink ในครั้งนี้เลยโดยในเนื้อหาข่าวระบุถึงความกังวลนะครับระหว่าง YG แล้วก็ Blackpink ในการต่อสัญญาฉบับใหม่เขาบอกว่ามันมีผลต่อตลาด K-POP พอสมควรเพราะอะไรเพราะพวกเธอนั้นยืนหนึ่งทั้งฝั่งเกิร์ลกรุ๊ปที่มีมูลค่าทางการตลาดที่สูงมากแถมพวกเธอนั้นก็เป็น Global Brand Ambassador เป็นพรีเซนเตอร์ทัวร์คอนเสิร์ตหอบเงินเข้าเกาหลีปีหนึ่งก็มากโขอยู่ ดังนั้นสัญญาที่จะถูกเขียนขึ้นในการเซ็นครั้งต่อไปย่อมมีผลประโยชน์เป็นเม็ดเงินที่แตกต่างกันซึ่งวัดจากความดังความ public รวมไปถึงกระแสนิยมในตัวบุคคลเป็นหลักมันไม่ได้เหมือนสัญญาฉบับแรกที่ถูกเขียนขึ้นมาด้วยตัวเงินตัวเลขที่เท่าๆกันดังนั้นสื่อเขาจึงบอกว่านี่คือปัญหาหลักที่ YG นั้นกำลังเจอในตอนนี้ สื่อของเกาหลีใต้นะครับได้รายงานว่าสัญญาของ Blackpink ฉบับใหม่ที่อ้างอิงจาก Investment and Security เขาคาดการณ์ว่าน่าจะมีความคืบหน้าที่ราบรื่นแต่ กำใดใครก่อกำนั้นคืนสนองอ๋ออันนี้ผมเติมเอง เขาบอกว่าอาจจะมีความเจ็บปวดในระหว่างการร่างสัญญาก่อนที่จะมีสัญญาฉบับจริงเกิดขึ้นอยู่บ้างนั่นก็เพราะว่า YG นั้นจะต้องเตรียมเงินมหาศาลตามความดังของพวกเธอในการรั้งสาวๆทั้ง 4 คนเอาไว้ไม่ให้หลุดออกจาก YG เพราะตอนนี้ในต่างประเทศนั้นเตรียมหอบเงินก้อนโตบินลัดฟ้าเข้ามาที่เกาหลีประเคนเงินก้อนงามถึงหน้าตึก YG สำหรับการดึงตัว member ของวงไปร่วมงานหลังหมดสัญญาสื่อเกาหลีใต้นะครับได้รายงานต่อไปอีกด้วยนะครับว่า lisa นั้นมีอิทธิพลอย่างมากต่อผู้คนในไทยที่เป็นบ้านเกิดของเธอรวมไปถึงตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดเขาบอกว่าส่วนนี้ยินดีจะเสนอค่าสัญญาใหม่มูลค่าสูงถึง100,000 ล้านวอน100,000 ล้านวอนย้ำนะครับว่านี่คือ100,000 ล้านวอนหรือราวๆ 2,700 ล้านบาทในตลาดจีนและประเทศอื่นๆสำหรับการเปลี่ยนสัญญาซึ่งตัวนี้นะครับนักวิเคราะห์เขาบอกว่าตลาดโซนเอเชียเองไม่ว่าจะเป็นไทยหรือว่าจีนหรือว่าประเทศต่างๆนั้นโซนนี้ไม่ได้จัดการง่ายเหมือนในเกาหลีพูดง่ายๆก็คือมีคนดึงเธอไปแน่ๆด้วยเงินจำนวนมหาศาลและปัญหาอยู่ที่ YG ว่าจะทำอย่างไรและจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับวงในเขาออกมาพูดและก็มีการคาดการณ์กันเกิดขึ้นว่า YG นั้นจะต้องเสนอเงินโบนัสให้สำหรับการต่อสัญญาอย่างน้อย 20,000 ล้านวอนหรือราวๆ500 ล้านบาทต่อคนโดยเรื่องนี้เองนะครับมีการพูดถึงอย่างมากเลยในเกาหลีตอนนี้และข่าวนี้นะครับถูกแพร่สะพัดไปแล้วทั่วโลกซึ่งสัญญาฉบับใหม่นะครับวงในบอกว่าระยะการเซ็นสัญญานั้นจะอยู่ในระยะแค่ 2-3 ปีเท่านั้น ซึ่งหากว่าข้อตกลงในสัญญาฉบับใหม่นี้ไม่บรรลุตามที่ YG นั้นตั้งไว้ นักวิเคราะห์นั้นมองว่า YG นั้นจะต้องประสบเคราะห์กรรมกับปัญหาครั้งนี้อย่างเลี่ยงไม่ได้ โดยสิ่งเดียวกันที่นักวิเคราะห์นั้นมองออกนั่นก็คือการลดความเสี่ยง และก็ความเสียหายจากการไม่ต่อสัญญาของ Blackpink จนขาดรายได้มหาศาลนั่นก็คือการดัน Baby Monster วงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ของ YG ที่กำลังจะถูกเปิดตัวขึ้นในเร็วๆนี้ ดันขึ้นมาแทนให้ได้อย่างรวดเร็ว ก็เรียกว่าเป็นสถานการณ์ที่ YG นั้นกลืนไม่เข้าคายไม่ออก จริงๆ ตอนนี้การเซ็นสัญญาฉบับใหม่นะครับระหว่าง Blackpink และก็ YG มันส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรม K-POP พอสมควร เนื่องจากว่า Blackpink นั้นดึงเงินเข้า และก็สร้างชื่อเสียงความเป็น K-POP ไปสู่สายตาชาวโลกอย่างหลากหลาย พวกเธอนั้นคือไอคอนในเจเนอเรชันนี้ ที่เป็นวงเดียวกินรวบทุกอุตสาหกรรม ไล่ไปตั้งแต่วงการภาพยนตร์วงการทีวี วงการแฟชั่น วงการหนังละคร คือยืนหนึ่งอะเอา และแต่ละคนก็คือไปสุดกันทุกฝั่ง ส่วนสัญญาของ lisa นะครับที่มีการพูดคุยกันอย่างมากเลยในตอนนี้ในสื่อโซเชียลนะครับหลายคนก็อยากให้มีคนนั้นดึงเธอออกจาก YG นำมาหลายปีแล้ว คืออยากให้ออกไปจาก YG อ่ะ คือภาวนากันตลอดเลย ถ้าหมดสัญญาเมื่อไหร่อย่าต่อสัญญาเลยลูกไปที่อื่นเถอะ เพราะสิ่งที่ค่ายทำและมันประจักษ์ต่อสายตาพวกเรา ไม่ว่าจะถูกพนักงานในนั้นนะโกง หรือว่าการ tease เธออะไรก็แล้วแต่บางทีมันก็เกินไป นี่ยังไม่รวมไปถึงการทำงานแบบลวกๆของ lisa กับแบรนด์ที่เธอนั้นถืออยู่ มันชุ่ยมากจนทางแบรนด์นั้นต้องออกมาฟ้องชาวโลกว่าพวกเขานั้นจ่ายเงินไปแล้วไม่ได้สิ่งที่เขานั้นควรจะได้ พอมีข่าวเรื่องการต่อสัญญาฉบับนี้เกิดขึ้น หลายคนนั้นก็เลยลุ้นว่าเธอนั้นจะไปจาก YG หรือไม่ แต่ในใจหลายๆ คนนั้นอยากให้ไปเหลือเกิน และเรื่องสัญญาพวกนี้นะครับจากที่ผมทราบมา เขาบอกว่ามีการคุยสัญญากันเรื่องนี้นะมาพักหนึ่งแล้ว ส่วนในสัญญาของ lisa นั้นผมมองว่า lisa นั้นไม่ได้เป็นคนตัดสินใจเพียงผู้เดียว เธออาจจะต้องปรึกษาครอบครัวมาบ้างแล้ว หรืออาจจะคุยกันอยู่ตลอดว่าจะทำยังไง โดยเฉพาะคุณแม่ของเธอที่เธอนั้นพูดคุยแล้วก็ปรึกษามาอยู่ตลอด แต่ถ้าท้ายที่สุดแล้ว lisa เลือกที่จะออกจาก YG แล้วไปอยู่กับเอเจนซี่บริษัทอื่น อยากให้ทุกคนทราบไว้ว่า บางทีนั้นก็ไม่ได้มาจากฝั่งของ lisa อย่างเดียว เนื่องจากว่าสัญญาในปัจจุบันนั้นหลายๆฉบับ อันนี้พูดในภาพรวมนะครับไม่ได้ใส่ร้ายใครสัญญาในหลายๆฉบับในปัจจุบันนะครับมีการสร้าง value ให้สูงขึ้น แล้วก็ปล่อยสัญญาไปอยู่กับคนนั้นก็มีมากในตลาดโลกนี้เช่นกัน ดังนั้นหาก lisa จะไม่ต่อจริงขอย้ำนะครับอย่าโทษใครหากวันนั้นสัญญานั้นถูกยุติลง อีกอย่างหนึ่งในกรณีศึกษาของ GOT7 นะครับหลังหมดสัญญาก็คือต่างคนต่างไปทำงาน ต่างเข้าไปเซ็นสัญญากับเอเจนซี่ของบริษัทอื่น แต่ถ้าว่าเป็นงานวงนะครับพวกเขานั้นสามารถกลับมารวมตัวกันเป็น GOT7 ได้เหมือนเดิม ฉะนั้นนี่ก็อาจจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะถูกเขียนขึ้นเพื่อรั้งสาวๆเอาไว้ในนามของ Blackpink ก็เป็นได้ ส่วนแฟนๆของ lisa เองนะครับลิลลี่ตอนนี้ก็มีบางส่วนนั้นดีใจ หากมีคนนั้นดึง lisa ออกไปจาก YG แล้วจริงๆ ถึงแม้ว่าไม่อยากจะให้วงนั้นแตกก็เถอะ โดยคนกลุ่มนี้เขาคิดว่า YG นั้นทำให้แฟนๆนั้นรู้สึกว่ามันเกินเยียวยาแล้วจริงๆ lisa ไปเถอะไปเติบโตที่อื่นเถอะ บางส่วนก็ไม่คิดมากครับ lisa อยู่ไหนเขาก็อยู่ที่นั่น แต่บางส่วนนั้นเห็นข่าวนี้ก็ถึงกับรับไม่ได้ หากว่า Blackpink นั้นจะไม่ต่อสัญญา คือถ้าพวกเธอนั้นไม่ต่อสัญญาก็ควรจะไม่ต่อสัญญาด้วยกันทั้งหมดเลย ไปอยู่กับเอเจนซี่อื่นเถอะอย่าอยู่ตรงนี้เลย ส่วนใครที่จะมาแขวะว่าวงแตกเพราะ lisa อย่าเด้อสูอันนี้ผมด่ากลับนะฮะ ส่วนแฟนๆ บางส่วนนะครับก็บอกว่าใครเป็นคนยอมจ่าย 2,700 ล้านให้ lisa เอาหัวมาหอมหน่อยเสเพราะที่ถ้าเซ็นสัญญาด้วยเงินขนาดนี้เธอจะกลายเป็นนักร้องเคป๊อปคนแรกที่ถูกดึงตัวด้วยเงินจำนวนมหาศาลจริงๆแต่ถามว่าได้ lisa ไปอยู่ด้วยกับเอเจนซี่บริษัทเหล่านั้นแล้วคุ้มไหมคือคุ้มมากๆโคตรคุ้มเพราะ lisa เองเธอเจาะได้ทุกกลุ่ม target ไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงวงการทีวีวงการแฟชั่นพรีเซนเตอร์คือไปได้หมดและราคาที่มีเกริ่นๆกันมาขนาดนี้นะครับผมเดาว่าจีนน่าจะทุ่มให้เธอไปอยู่แน่นอนเพราะเธอดังมากๆในจีนดังจริงๆขนาดไม่ได้ไปจีนนะครับเทรนด์ในเวยป๋อนี่ก็ขึ้นอยู่ตลอดราวกับเธอนั้นบินไปเองและนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้ครับคุณผู้ชมรู้สึกอย่างไรครับแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยเอามาแชร์กันหน่อยแล้วผมจะเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ